แล้วก็อีกหนึ่งตัวเล็ก และทราบว่าอยู่ในท้องอีกหนึ่งตัวเท่ากับว่าวันนี้
มางานบุญ มันก็เหมือนธรรมดาเหมือนกับงานวัด
เราได้ไถ่
ไอ้ที่เปิดเพลงก็เปิดไปไอ้ที่บอกบุญก็บอกไปไอ้ที่บอกบุญก็จะได้บุญไอ้พวกเปิดเพลงก็จะได้บาป
ชีวิตเขา 3 ชีวิตด้วยกัน นะครับ แล้วก็ยังมีปล่อยปลาซึ่งเราซื้อมาจากหน้าบ่อก่อนรวมทั้งคุณนายวิมลพรนะครับคุณนายน้อยสักครู่หนึ่งพร้อมคณะก็คงจะเดินทางมาถึงนะครับ ระหว่างนี้ นะครับ ที่ กิจกรรมยังไม่ถึงณเวลานั้นเราก็ตามอัธยาศัยนะครับนั่งพูดคุยทักทายกันอยากจะไปดูบรรยากาศริมแม่น้ำนะครับ ก็มีความสวยงามมีปลาแหวกว่ายมีอาหารปลา เลี้ยงปลาเพื่อเป็นการสร้างทานบารมีนะครับต่ำกว่า500 กิโลกรัม
นะครับ มีผู้
แล้วก็ยังเป็นการร่วมกันทำบุญชำระหนี้สงฆ์
ฝากมาร่วมบุญ 500 บาท เดี๋ยวขอแลกก่อน
ถวายน้ำปานะถวายต้นไม้ถวายพระพุทธรูปถวายสังฆทาน
แลกในนี้เลย 1
และก็อื่นๆนะครับก็ได้รับเมตตาจาก เจ้าอาวาส
4
วัดเกษมสุริยมนาถแห่งนี้ให้ได้ใช้สถานที่ริมน้ำลานบุญแห่งนี้
5 6
ประกอบกิจกรรมบุญ นะครับแล้วก็ยังได้รับเมตตานำคณะสายบุญ
8
ฝ่ายพระสงฆ์ก็คือ
อ่านแบงค์ 500เอาคืน
ท่านพระครูไพโรจน์ภัทรคุณเจ้าอาวาสวัดสะพัง พร้อมคณะสงฆ์วัดสะพังนะครับ
5 6
ทราบว่าวันนี้เนี่ยที่วัดสะพังเองก็มีงานบุญใหญ่
8 9 แลกนะจ๊ะ
เป็นการบวชนาคหมู่นะครับซึ่งช่วงเช้ากัลยาณมิตรสายบุญหลายท่านก็อยู่กันที่วัด
เสร็จแล้ว เก็บไว้ก่อน
สะพังนะครับเสร็จพิธีการทางนู้นแล้วฉลองพระใหม่กันเรียบร้อยแล้ว รับประทานอาหารกันแล้วก็
2
คณะก็จะเดินทางมาร่วมกิจกรรมบุญณ
3 4
ลานบุญริมแม่น้ำท่าจีนแห่งนี้ก็คือการ
100 บาทแลก
ไถ่ชีวิตโคแล้วก็ปล่อยปลาแล้วก็กิจกรรมบุญต่างๆนะครับ
ไม่ต้องถ่ายยาวต้องเป็นแค่ช่วงๆ
ก็ วันนี้นะครับ ก็อย่างที่เคยได้เรียนกันทุกครั้งมาทำบุญ
ต้องยาวเขียน
แล้วเราก็ต้องทำทานแล้วเราก็แบ่งปันก็คือ อยากจะไปไหว้พระ นะครับสิ่งเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเกษมสุริยมนาถก็มีหลายจุดหลายที่ด้วยกันนะครับ ร่วมกันไหว้พระก็ถวายปัจจัยเปลี่ยนเทียนเปลี่ยนธูปนะครับ ใส่บาตรสตางค์ ใส่บาตรพระประจำวันเกิดของแต่ละท่าน ทำบุญบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้ร่วมกับทางวัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า ชาวบ้านที่ในละแวกนี้ก็นำสินค้าพื้นถิ่น มาจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นผักสด ของกินที่ปรุงแล้ว กาแฟน้ำดื่ม นะครับ หน่อไม้ต้มย่านาง หลายอย่างเลยนะครับก็ไปเลือก
ร่วมอนุโมทนาบุญ
ทำบุญบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้ร่วมกับทางวัดนะครับ
ร่วมกับคณะ นายตำรวจสายบุญนะครับ
เสร็จแล้วเราก็อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า
ไถ่ชีวิตแม่โค ลูกโคปล่อยปลา
ชาวบ้านที่ในละแวกนี้ก็นำสินค้า
แล้วก็ ถวายสังฆทานถวาย
พื้นถิ่น มาจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นผักสด
พระพุทธรูปถวายต้นไม้ชำระหนี้สงฆ์
ของ
ร่วมกับคณะ
กินที่ปรุงแล้ว
นายตำรวจสายบุญคณะของพระสงฆ์วัดสะพังเจ้าวาดวัดสะพังแล้วก็วัดเกษมสุริยมนาถนะครับ
กาแฟน้ำดื่ม นะครับ หน่อไม้ ต้มย่านาง
ก็มีน้อง
หลายอย่างเลยนะครับก็ไปเลือกชมเลือกดูกัน
ตำรวจ ฝากมาร่วมบุญด้วย500แล้วก็ของ
หัตถกรรม
เราเองครอบครัว
ที่ใช้ประโยชน์ในครัวเรือนก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้กวาด
บุญเพิ่มพันครอบครัวศรีนินครอบครัวญาติกร
ผลอ่อนไม้กวาดผลแข็ง
ก็ มาร่วมกันทำบุญนะจ๊ะ
อุดหนุนกันนะครับเป็นการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน
ไถ่ชีวิตโค
ให้ เงินทองกระจายรายได้ เพื่อการจุนเจือครอบครัวนะครับ
ชำระหนี้สงฆ์
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
ครับ
คณะ กัลยาณมิตร คณะนายตำรวจสายบุญก็คือท่านพลตำรวจตรีวิสุทธิ์
ผ้าป่า
เปล่งขำประธานกลุ่มนายตำรวจสายบุญก็คงจะเดินทางมาถึงท่านก็จะได้มาทักทาย สนทนาธรรมกับพวกเรารวมทั้งพันตำรวจเอกวิวัฒน์ศรีทองจ้อย
ไม่ต้องถ่ายยาว 20 วิ 30วิพอ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อีกท่านหนึ่งนายวิมลพรนะครับคุณนายน้อย
สังฆทาน
สักครู่หนึ่งพร้อมคณะก็คงจะเดินทางมาถึงนะครับ
ปล่อยปลา
ระหว่างนี้
เสื้อ
นะครับ ที่
ผลไม้
กิจกรรม ยังไม่ถึงณเวลานั้นเราก็ตามอัธยาศัยนะครับนั่งพูดคุยทักทายกัน
เดิม
อยากจะไปดูบรรยากาศริมแม่น้ำนะครับ ก็มีความสวยงามมีปลาแหวกว่ายมีอาหารปลา เลี้ยงปลาเพื่อเป็นการสร้างทานบารมีนะครับถ้ามีลูกเด็กเล็กแดงมาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าริมตลิ่ง
อันหนึ่ง
จะตกน้ำตกท่ากันลงไปนะครับช่วยกันดูแลแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองก็ตามคนโตเองก็ตามระวังนะครับ
ครับก็ขอกุศลที่ข้าพเจ้าได้ร่วม กิจกรรมบุญในวันนี้
จะพลัดตกลงไปในน้ำระมัดระวังกันนะครับ
กับคณะนายตำรวจสายบุญ
ก็บอกบุญกันนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
กับพระสงฆ์เจ้าวาดวัดสะพังเจ้าวาดวัดเกษมสุริยมนาถ
ก็ จะได้
และกัลยาณมิตรทุกท่าน
ฟังคณะ
ขอกุศล
กัลยาณมิตร ผู้นำกิจกรรม
ที่ข้าพเจ้าได้ร่วมทำในครั้งนี้จงได้แก่ญาติทิพย์ข้านายเวรข้าเชื้อโรคข้า
บุญของพวกเรามาถึงก็จะได้สนทนาธรรมกันนะครับตอนนี้ก็
และเทวดาประจำตัวข้าสาธุสาธุสาธุ
พลางๆกันไปก่อนนะครับเดินชมพ่อค้าแม่ค้าซื้อหาสินค้าเจ้าอาวาส วัดเกษมสุริยมนาถแห่งนี้ให้ได้ใช้สถานที่ริมน้ำ ประกอบกิจกรรมบุญ นะครับและก็ยังได้รับเมตตานำคณะสายบุญ ฝ่ายพระสงฆ์ก็คือ ท่านพระครูไพโรจน์ภัทรคุณเจ้ากิจกรรมบุญต่างๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็อย่างที่เคยได้เรียนกันทุกครั้งมาทำบุญ แล้วเราก็ต้องทำทาน ทำทานแล้วเราก็แบ่งปัน
วันนี้
แบ่งปันก็คือ
ท่านนายกเอี่ยมนะครับ
อยากจะไปไหว้พระ
ก็พร้อมด้วยกัลยาณมิตรสายบุญเดินทางมาจาก
สิ่งเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเกษมสุริยามนาถก็มีหลายจุดหลายที่ด้วยกันนะครับ
ตลิ่งชัน ก็มาร่วมกิจกรรมบุญกับคณะนายตำรวจสายบุญด้วยนะครับที่วัดเกษมสุริยมนาถ
ร่วมกันไหว้พระก็ถวายปัจจัยเปลี่ยนเทียนเปลี่ยนธูปนะครับ ใส่บาตรสตางค์ ใส่บาตรพระประจำวันเกิดของแต่ละท่าน ทำบุญไร้ร่วมกับทางวัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า ชาวบ้านที่ในละแวกนี้ก็นำสินค้า หลายอย่างเลยนะครับก็ไปเลือกชมเลือกดูกัน หัตถกรรม
เป็น
ถ้ามีลูกเด็กเล็กแดง
สาย
ระวัง
สื่อมวลชนใจบุญ
เพราะว่าตอนนี้
ร่วมกิจกรรมบุญยังซื้อหญ้าให้กับวัว
ดูแล
นะครับ
กระทั่ง ผู้ใหญ่เองก็ตาม
วัวที่เราเห็นนี้ครับเป็นวัวตัวเมีย ซึ่งกำลังตั้งท้อง
ก็บอก
คณะกลุ่มนายตำรวจสายบุญคณะกลุ่ม คืนคุณแผ่นดินก็ไปไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ
กัลยาณมิตรผู้นำ
มีลูกน้อยเจ้าวัวน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าวัวน้อย
ทางซ้ายกันไว้ก่อน
ก็ได้รับการไถ่ชีวิตมาด้วย
ถ้าซื้อ
พร้อมกับ
นะ
แม่วัว
เก็บไว้ก่อนในรถเพราะว่าของเขาเนี่ยของสดนะครับผักก็ปลอดสารพิษนะครับ
นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าต้อง
รอดตายแล้วไงไม่ต้องถูกเชือดแล้ว
งานบุญใหญ่เป็นการบวชนาคหมู่ พ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรญาติทุกท่าน
ไปให้พ่อค้าปลา นะตามจำนวนถ้าเหลือยังไม่หมดก็เอาไว้งวดหน้า ปลา
ตั้งใจว่าปีหนึ่งจะมีการหล่อพุทธรูปโลหะที่วัดเนี่ย ปีละหนึ่งครั้งนะทำบุญ นะเป็นการบูชาหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถหลวงพ่อหลวงพ่อทอง ของวัดนะ ก็ได้หล่อพระพุทธรูป เป็นเพื่อนกันหรือเป็นสหธรรมิกกันก็ นำพา จ้างพระที่ประเทศตาลิบันนะ นั่นนะเขาแกะอันนั้นโอ้ อันนั้นมีความอดทนมากแกะก้อนหินแกะหน้าผาให้เป็นพุทธรูปถ้าใช้เวลาอย่างน้อยๆก็เป็น10 ปีขึ้นไป เพราะว่า ตั้งอยู่ที่ ริมแม่น้ำนะนำมาเรือพุทธรูปที่เราแขวนกันอยู่นะพวกนี้ พอนะโมครั้งที่สองนะให้นึกถึงพระธรรม แล้วก็ ความทุกข์ เคราะห์โศกโรคภัยก็จะได้ หมดไปจากเรา อันนี้ให้กับผู้ที่มีพระคุณกับเรา ผู้ที่มีพระคุณกับเราก็มีใครบ้างล่ะ หนึ่งบิดามารดา นะ ครูบาอาจารย์ครูอาจารย์แล้วที่สอนหนังสือเราอะ จึงจะเกิดอานุภาพ อันนี้อาตมาเนี่ย ไม่ได้มีใครสอนอาตมาก็ทำและทำอาตมานึกนี้ทุกครั้งเนี่ย พออรหังก็นึกถึงพระเจ้าอยู่หน้า นะ พอจบปุ๊บพอกราบก็กราบที่เท้าพระเจ้าอย่างนี้นึกถึงนี้ทุกครั้งนะ กราบด้วยความศรัทธานะกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความศรัทธานะ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย นะถึงโยมคนไหนที่ยังไม่มีสมาธิถามว่า มีพุทธานุภาพมาไหมมีโยมแต่เรามองไม่เห็นหรอกเพราะว่าจิตเรายังไม่สะอาด แต่ว่า ด้วยเจตนาที่ เราเลื่อมใสท่านเนี่ย ก็จะมีอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพ เรื่องหล่อพระเนี่ยนะ อาตมาจะต้องยก การหล่อพระเนี่ย จะต้องตั้งเพื่อเป็นการ บูชาคุณของพระพุทธเจ้า เรียนอยู่ ท่านก็เห็นเขาหล่อพระ หล่อพระก็ มีประธานหล่อเขาก็เอาทองคำไปหล่อบ้าง เอาทองเหลืองไปหล่อแกก็มีตังค์20 บาทมีตังเราหล่อพระสงฆ์เช่นหล่อหลวงปู่ทวดเนี่ยเราก็นึกบูชาหลวงปู่ทวด นะเราหล่อหลวงปู่โต
อะไรมาให้เนี่ยท่านบัญญัติไว้ในพระวินัยเนี่ยไปศึกษาดูนะครับเยอะแยะเลย ซึ่งพระพุทธองค์นั้นเป็นต้นทางเป็นศาสดาที่เราต้องเคารพ เดินเกิดมาก็พูดได้เลยท่านไปเจอ ใครพูดได้ นะครับแต่ว่าบางคนเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราให้เขาเถียงไปนะครับเพราะพระองค์ไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะครับ
นะคะ อยู่ที่วัดสามราชอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ส่งไป50 กว่าตัวแล้วค่ะออกลูกมาก็เกือบ50 ตัวค่ะ คือพระอาจารย์ท่านบอกว่า ท่านรับปากพี่น้อยว่าท่านจะไม่ฆ่าไม่ขายไม่ให้ใครทั้งนั้นท่านจะเลี้ยงไปจนกว่าวัวจะหมดอายุขัยค่ะเพราะว่าที่วัดเนี่ย อ๋อเดี๋ยวพูดเรื่องวัดให้จบก่อนค่ะ นี่พระ
ลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
อาจารย์นั้นทุกน้องถวายแล้วก็ สาธุต้นไม้ต้นไม้ นะต้นไม้ อาจารย์บอกตรัสรู้ในป่าก็เลยถวายต้นไม้ เอาสาธุ อ้าวนี่เดี๋ยวช่วยกันที่ฐานถวายนะครับไปปูไปช่วยกันไปนะครับข้างหลังนะครับผมมองไม่ถึงเอามาข้างหลังอาม่าอะไรไปช่วยกันนะครับตั้งใจว่าวันนี้เราถวายสังฆทานน้ำ25 แพ็ค พระรูปหนึ่งองค์พระไตรจีวร2 ผืนนะครับแล้วก็สังฆทาน15 ชุดถวายก็บูชาพระพุทธเจ้า หยิบไม่หยิบเหมือนกันหมดครับหยิบบูชาพระพุทธเจ้านะครับเราถวายน้ำเลย25 แพ็คนะผ้าไตร2 ผืนพระพุทธรูปทองเหลือง9 นิ้ว1 องค์ต้นไม้นะดีไป ไปเลยนะครับ ร่วมกันถวายไปเลยครับครบ5 คนนะครับเป็นตัวแทนพวกเราได้ถวายกันได้เอา เก่งนะครับทำให้วัวแม่ลูกนี้มีความสุขเป็นอิสระ นะครับให้ไปอยู่ที่กว้างๆนะครับที่มันแคบไปหน่อยเดี๋ยวอยู่ที่เพื่อให้วัวเป็นอิสระนะครับใครถ่ายรูปกับพี่น้อยเชิญนะครับข้างหน้าไอ้ช่างบัญชัยไปไหนอ่ะอาธุอาป้าเปิดป้า นะครับ อิสระปราศจากที่คุมขังชีวิตเราก็จะได้มีอิสระปราศจากที่คุมขังคุมขังจากกิเลสตัณหาอุปทานมันจะหลุดไปทีละตัวละตัวนะ แล้วก็มีความโชคดี นะ เดี๋ยวผู้ชายต้องจะจับได้เดือนตรงนี้มีแต่ผู้หญิงหมดเลยผู้ชายเขาไปอัดเป็นปักนี่อ้าวนะโมพุทธายะมาพุทธาไตรรัตนญาณ นีนพรัตน์ศรีสาหาสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธะเอพุทธา ธรรมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานิ ไปไปไปค่อยไปนะ สาธุสาธุ ดีแล้ว อาจารย์ ถึงให้ปลากิน เราก็มีความสุขด้วยเพราะว่าให้ความอิสระนะกับปลานะครับ นี่
18,000กับอีก 8,000นะครับอาจารย์โรจน์ที่ท่านเอาน้ำดื่มพูดไปไหนอ่ะ แพ็คเราจะได้มีกินมีใช้พวกเราการ25 แพ็คเป็นส่วน เดี๋ยวพระจะให้พอแล้ววันนี้เรากินเวลาเยอะแยะแล้วสาธุนะครับ ต้นไม้ใครอ่ะ ต้นไม้ในป่า นะครับ อ้าว โอ้โหเดินเท่เลย
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา จันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวะ จงอนุโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอให้ท้าวพญายมราช ท้าวมหาราชทั้งสี่ จงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า